รู้ไหมครับ เด็กไทยกำลังประสบปัญหา เดอะแบก
แบกกระเป๋ามาโรงเรียนก็จะมีสมุดหนังสือ 5-6 เล่มค่ะ แล้วก็กระติกน้ำแล้วก็อุปกรณ์การเรียนขนมค่ะ แบกหนังสือมาทุกวันหนูก็เริ่มปวดบ่าปวดหลังแล้วค่ะ
ปวดหลังไม่ใช่อาการแค่ในผู้ใหญ่ WeCareShareBag ส่งเสริมสุขภาวะอนามัยให้กับเด็ก ลดการแบกของหนักเพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาว ส่งมอบชั้นวางอเนกประสงค์ให้กับโรงเรียนประถมศึกษา
รู้สึกดีใจที่จะไม่ได้แบกกระเป๋าหนักๆกลับบ้าน จะได้เดินสะดวกสบาย
รู้สึกขอบคุณพวกพี่ค่ะ ที่ทำให้หนูไม่หนักกระเป๋าอีกแล้ว จะได้เดินสบายค่ะ
แล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณพี่ๆมากค่ะ ที่มาเป็นเดอะแบกให้หนู
WeCareShareBag
มาร่วมบริจาคถังสีเพื่อเป็นที่พักของลดขยะพลาสติก ส่งต่อประโยชน์สู่โรงเรียนที่ต้องการทั่วประเทศ WeCareShareBag ไม่ต้องแบกอีกต่อไป